สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vet and Pet Story เหมือนเดิมนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ หมอจะมาชวนคุยเรื่องที่เจ้าของน้องหมาน้องแมวทุกคนไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ นั่นก็คือสัญญาณเตือนว่าน้องกำลังป่วย เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราพูดไม่ได้ แต่ร่างกายของเขาส่งสัญญาณให้เราดูเสมอ ใครที่อยากรู้ว่าควรดูตรงไหน สังเกตอะไร วันนี้เราไปดูกันแบบละเอียดเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าทำไมน้องหมาน้องแมวไม่แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเขาป่วย สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ แม้จะอยู่กับเรามานาน แต่พื้นฐานนิสัยก็ยังคงเป็นสัตว์ธรรมชาติ โดยเฉพาะพฤติกรรมการซ่อนความเจ็บป่วย เพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยการแสดงออกว่าอ่อนแอ คือการประกาศให้ผู้ล่าเห็นว่าฉันเป็นเป้าหมายที่ง่าย แม้แต่แมวที่เลี้ยงในบ้านก็ยังคงนิสัยนี้อยู่ เขาจะพยายามเก็บอาการเงียบๆแม้จะป่วยหนักนอกจากนี้นะคะ สุนัขบางตัวแม้จะไม่เก็บอาการเท่าแมว แต่ก็จะพยายามฝืนอยู่เสมอ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ขี้เล่น ร่างกายแข็งแรง จะพยายามเดิน พยายามกิน แม้จะเจ็บป่วยก็ตาม เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าที่ของเจ้าของไม่ใช่แค่ให้อาหาร หรือพาไปเดินเล่นนะคะ แต่คือการสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่อาจบ่งบอกว่าเขากำลังขอความช่วยเหลืออยู่ มาดูเจ็ดสัญญาณเตือนที่พบบ่อยมากนะคะ ข้อที่หนึ่งพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างผิดปกติ น้องที่เคยวิ่งมาต้อนรับทุกครั้งที่เรากลับบ้าน อยู่ๆกลายเป็นนิ่งเฉย ไม่สนใจ หรือจากที่เคยชอบนอนข้างๆ ก็กลับหลบไปซ่อนในมุมอับหรือใต้เตียง สำหรับน้องแมวนะคะ ถ้าไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า ใต้โต๊ะ หรือที่ที่มันมืดๆนานกว่าปกติ นั่นแปลว่าเขากำลังรู้สึกไม่สบายตัวหรือเครียดมากตัวอย่างนะคะ มีแมวอายุ สิบ ปีตัวหนึ่ง เคยร่าเริง อยู่ๆไปนอนในกล่องตลอด ไม่ยอมเดินออกมาเลย พาไปตรวจก็พบว่าเป็นไตวายระยะเริ่มต้น ถ้าเจ้าของสังเกตช้ากว่านี้อีก หนึ่งถึงสอง เดือน อาจจะกลายเป็นระยะท้ายที่รักษายากมากนะคะ สัญญาณเตือนที่สอง เบื่ออาหารหรือกินมากผิดปกติ ถ้าน้องไม่แตะอาหารเลย แม้แต่อาหารโปรดก็ไม่ยอมกินนั่นคือสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก หมาแมวบางตัวนะคะจะกินได้น้อยลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่ยอมกินเลย สำหรับแมวถ้าไม่กินเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะเริ่มเกิดภาวะตับมีไขมันพอก ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ ส่วนกรณีที่กินเยอะขึ้นผิดปกติ ก็อาจไม่ใช่เรื่องดีนะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นโรคเบาหวาน หรือไทรอยด์เป็นพิษ เคล็ดลับในการสังเกตนะคะก็คือสังเกตพฤติกรรมการกินทุกวันไม่ต้องจดละเอียดก็ได้ แค่สังเกตว่ากินหมดเหมือนเดิมไหมก็เพียงพอ สัญญาณเตือนที่สาม น้ำหนักลดหรือเพิ่มอย่างรวดเร็ว การชั่งน้ำหนักสม่ำเสมอทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เป็นสิ่งที่หมอแนะนำเลยค่ะ ถ้าน้ำหนักน้องลดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือน โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนอาหารหรือกิจกรรม นี่ก็น่ากังวลมาก น้ำหนักลดอาจจะหมายถึงพยาธิในลำไส้ โรคเรื้อรัง หรือมะเร็ง น้ำหนักเพิ่มเร็วก็อาจจะเกิดจากปัญหาฮอร์โมน อย่างเช่นต่อมลูกหมาก หรืออาจจะเป็นแค่อ้วนธรรมดา แต่เสี่ยงต่อโรคอื่นตามมา สัญญาณเตือนที่สี่นะคะ ขับถ่ายผิดปกติ ลักษณะอึและฉี่ของสัตว์เลี้ยงนะคะ บอกเราได้เยอะมาก ถ้าน้องถ่ายเหลวหลายวันติดกัน ถ่ายมีเมือก มีเลือด หรือมีกลิ่นเหม็นผิดปกติ ต้องพาไปพบคุณหมอแล้วนะคะสำหรับการฉี่ที่ผิดปกติอย่างเช่น ปริมาณน้อยเกินไป สีเข้มมาก เหลืองจัด หรือแดงปนเลือด หรือฉี่นอกสถานที่ที่เคยฉี่ ทั้งที่ฝึกการขับถ่ายมาดีแล้ว สิ่งเหล่านี้นะคะ อาจจะบ่งบอกถึงนิ่ว กระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือไตมีปัญหา ตัวอย่างเช่น น้องแมวตัวผู้ที่ดูเหมือนจะนั่งฉี่นานๆ ฉี่ไม่ค่อยออก อาจจะมีปัญหาเรื่องท่อปัสสาวะอุดตัน รีบพาไปพบคุณหมอเลยนะคะ สัญญาณเตือนข้อที่ห้า ระบบทางเดินหายใจผิดปกติ ถ้าน้องหายใจหอบ เหนื่อยง่าย ไอ จาม มีน้ำมูก หรือหายใจเสียงดัง นี่อาจจะเกิดจากโรคทางเดินหายใจอย่างเช่น โรคหลอดลมอักเสบ ปอดบวม หรือแม้แต่มีก้อนเนื้อหรือมะเร็งในช่องอก โดยเฉพาะในน้องหมาพันธุ์หน้าสั้นอย่างปั๊ก ชิสุบูลด็อก ถ้ามีอาการหายใจคลืดคลาด นั่นคือสัญญาณว่าน้องเริ่มหายใจลำบาก ต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะคะ สัญญาณเตือนที่หก ขนร่วงมาก ขนไม่เงา หรือมีผื่นคัน ขนของน้องหมาน้องแมวที่ดีนะคะ ควรจะมีลักษณะนุ่ม เป็นเงา และเรียบ ถ้าขนหยาบ แข็ง มีรังแค หรือร่วงเป็นหย่อมๆ ให้สงสัยเลยค่ะว่าอาจจะมีปัญหา อาจเกิดจากการแพ้อาหาร ภูมิแพ้ เห็บหมัด เชื้อรา หรือปัญหาต่อมไทรอยด์ ซึ่งเป็นโรคฮอร์โมนที่มีผลต่อระบบผิวหนังร่วมด้วย ตัวอย่างเคสนะคะ อย่างเช่น น้องแมวอายุสองขวบ เริ่มมีผื่นที่หู คันมาก เกาจนถลอก พอพาไปหาคุณหมอปรากฏว่าแพ้ปลาทูน่าที่เจ้าของให้กินอยู่บ่อยๆ พอเปลี่ยนอาหารอาการก็ดีขึ้นทันทีเลยค่ะ และสัญญาณเตือนข้อที่เจ็ดนะคะ น้องเดินผิดปกติ หรือดูเจ็บขา ถ้าน้องเดินเอียง เดินกระเพลก ไม่ยอมเหยียบเท้าข้างใดข้างหนึ่ง หรือแม้แต่นอนนิ่งๆไม่ยอมลุก ก็อาจจะเป็นเพราะเจ็บที่กระดูกหรือข้อ น้องหมาพันธุ์ใหญ่อย่างเช่นโกลเด้น ลาบราดอร์ เยอรมันเชพเพิร์ด อาจจะมีปัญหาข้อสะโพกเสื่อมได้ ส่วนน้องหมาพันธุ์เล็กอย่างเช่นปอม น้องหมาปั๊ก ชิวาว่า ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกสะบ้าเคลื่อนง่าย วิธีการสังเกตนะคะก็คือลองใช้ขนมหรือหลอกล่อให้น้องเดิน ถ้าน้องยังลังเลหยุดกลางทาง หรือเดินแปลกๆไป ให้เริ่มกังวลไว้ก่อนเลยค่ะ ต่อมาหมอจะพามาดูสัญญาณฉุกเฉินนะคะ ที่จะต้องพาไปหาคุณหมอทันทีห้ามรอ อย่าสังเกตต่อ อย่ารักษาเอง ต้องพาไปหาคุณหมอทันทีถ้าน้องมีอาการเหล่านี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง อาเจียนรุนแรงหลายครั้ง หรืออาเจียนมีเลือด ข้อที่สอง ท้องเสียติดต่อกันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหมาลูกแมว ข้อที่สาม หายใจลำบาก ลิ้นเปลี่ยนเป็นสีซีดหรือสีม่วง ข้อสี่ ปัสสาวะไม่ได้เลย หรือพยายามนั่งปัสสาวะนานๆ ตะเกียกตะกาย แต่ก็ไม่สามารถฉี่ออกได้เลย ข้อที่ห้า น้องชักเกร็งหมดสติหรือล้มแล้วลุกไม่ขึ้น และข้อที่หก มีอาการซึมมากไม่ยอมขยับตัวและไม่ตอบสนอง แม้ว่าเจ้าของจะเรียกกี่ครั้ง สิ่งเหล่านี้นะคะ เขาเรียกว่าภาวะฉุกเฉิน ที่อาจจะเสี่ยงให้น้องเสียชีวิตได้ ห้ามรอเด็ดขาดรีบพามาพบคุณหมอนะคะ เทคนิคในการสังเกตแบบเจ้าของมือโปรนะคะ ถ้าเรามีการทำตารางสุขภาพประจำวันอย่างเช่น น้องกินดีไหมวันนี้ ถ่ายเป็นยังไง เล่นปกติไหม น้ำหนักเปลี่ยนหรือเปล่า มีการใช้มือถือถ่ายคลิปไว้ตอนมีอาการอย่างเช่น เดินผิดปกติ ไอหรือเกา ก็จะช่วยให้คุณหมอวินิจฉัยได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็หมั่นตรวจเบื้องต้นนะคะ โดยการเปิดดูเหงือกน้องว่าชมพูดีไหม ดูตาน้องว่าใสไหม มีขี้ตาหรือเปล่า ขนยังเงาไหม ผิวหนังดูเรียบเนียน หรือมีตะปุ่มตะป่ำหรือเปล่า ไม่ว่าน้องหมาหรือน้องแมวนะคะ จะตัวเล็กแค่ไหน หรือพูดไม่ได้เลยสักคำ แต่เขาก็มีภาษากายที่คอยบอกเราว่า วันนี้เขาสบายดี หรือกำลังต้องการความช่วยเหลือ บางครั้งแค่เราใส่ใจมองให้ลึกลงไปอีกนิด ก็อาจจะช่วยชีวิตเขาไว้ได้เลยนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดถึงน้องที่บ้าน ลองกลับไปสังเกตเขาสักหน่อยนะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ขอให้เด็กๆทุกคนสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ สวัสดีค่ะ